สวัสดีตอนสองทุ่มค่ะ เอฟ ซี ค่ะ อยู่กับสาวรักแล้วก็เสดม มาบ้านสปค่ะ
โทรมาหามันสามรอบแล้วครับ มันไม่รับสาย
โทรมาโทรมาเมื่อกี้สามสายไม่รับ
สงสัยมัน featuring กันอยู่ครับ
ฟิเจอริงกันยังแต่สองทุ่มเถอะเว้ย
มันจังไรครับ
โทรมามันหมดรับมาต้องเฮ็ดหยังกันแล้ว
นั่น
เพราะว่ามันปิดไฟนอน มันปิดไฟ
อืม
เพิ่งจะสองทุ่มนะ ปกติบ่ได้นอนเร็วปานนี้ สงสัยมื้อคืนเมื่อยบ่ได้บ่ได้ซ้ำ
คือเรื่องผิดกัน
เดี๋ยวเราจะลงไปนั่ง
วันนี้เราก็พาน้องแคทมาอาบน้ำบ้านสัปเหร่อนะครับ น้องยังไม่มีที่นอนเลยครับ บักเหลือมันก็ โอ้เสียงเปิดน้ำอยู่สงสัยอาบน้ำอยู่ นี่ก็พาน้องแคทมาครับ นั่นครับห้องมันอยู่ข้างบนครับ คนมันเปิดแอร์ทั้งๆครับ เราตามสบายครับ ถือซะว่าเป็นบ้านเราเปิดเปิดไฟบนบ้านเจ้าของมันนี่ <laughs> เฮาบ่ได้เงินครับ
เป็นไร
ขาของอยู่บ่ว่าซั่น
โทรมาโทรมาสองสายสามสายมารับสงสัยมัน
อีหลีมันบ่รับสาย
มันสี่กันอยู่
<laughs> มันค่าของกันอยู่ แคทเอิ้นแหน่โอ้ยมีแฮงนำแหน่ว่าซั่นนี่พาน้องมาอาบน้ำอยู่นี่ครับ
เอาน้ำไปที่กันแข็งลงมาหน่อยไหม
ประตูห้องเช่ามึงครับ อันนี้เราจะไม่เรียกมันนะครับ เดี๋ยวให้มันเสร็จก่อนครับ สงสัยมันกำลังรั่วอยู่ครับ <laughs> มันกำลังรั่วอยู่ <laughs> อันสงสัยเหงื่อเข้าตาน้องมดบ่ครับ แสบตาเบิดน้องมดกำลังเข้าห้องน้ำล้างหน้าอยู่ อันนี้โทรเอิ้นมันบ่มาครับก็ช่างมันครับเราอยู่ตารางก็ได้ครับ เสียงปั๊มน้ำสิแสดงว่ามันอาบน้ำเนาะ น้ำป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กจั่งซี้
บ่แม่นบ้านมันเป็นสี่เลย
บ่น่าจะเป็นหยังชักโครกบ่ฮึอ่ะตามสบายเด้อแคทอันนี้ตารางเรายึด เอ่อ เอฟ ซี ล่ะถามว่าทำไมไม่มาเช่าบ้านสัปเหร่ออยู่ครับน้องแคทว่านอนบ่ได้ครับมื้อนั้นมานอนบ้านสัปเหร่อนอนห้องนี้ทางในแหมว่าแม่นเฮ็ดกับข้าวยามคืนยามดึกว่าซั่นมีเสียงป๊อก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 ยามคืนแคทว่านอนบ่หลับเลยครับ แคทก็เลยว่าฮ้องไปได้หยังกินว่าซั่นเทิงว่าซั่นสงสัยตำพริกตำสากอยู่แคทว่าโอ้หนูอยู่บ่ได้เนาะหนูอยู่บ่ได้หนูก็ไปเรียนทรายแล้วเพิ่นว่าหนูก็คิดนำเขาว่าซั่นฮ้องไปก็มีแฮงโลดสูกูสิจอบเบิ่งมันเบิ่งกล้องบ่วะ
มันเบิ่งกล้อง
มันเบิ่งกล้อง กล้องมันก็มีพู้น แม่สิเข้ารหัส Wi-Fi รหัสกล้องมันยังบ่ให้เข้าเลย มันเอาผู้เดียวมันย้านแม่มันจอบเบิ่งว่ามันพาผู้นั้นผู้นี้มา ขนาดแม่เป็นเจ้าของบ้านน่ะ แม่สิขอให้เบิ่งกล้องบ่ให้ มื้อนี้ได้จักร้อยแคท
นะ
ได้จักร้อย
นี่เสียงอาบน้ำมันต้องเป็นแบบนั้น
ได้พอห้าร้อยบ่
ได้หยัง
ค่าแรง
ได้อยู่
ห้าร้อย <laughs> สู้ตาย มื้อนี้สู้ตายครับ แล่นไกลครับ มื้อนี้ไปลงไกลครับ ตาพระยานะครับ เอฟ ซี ก็ว่าสิโบกซื้อปิ้งไก่ให้น้องก็บ่ได้กินจนว่า จนว่าไก่สูญพันธุ์ล่ะ น้องทันได้กินไก่
เอา ฮะ ลูกไปเด็กๆก็เที่ยว
อ้าวผิดแผนเนาะ
นอนลวงเลยนี่แม่นบ่ มีเซายังดอก เบิ่งทรงนี่
แม่นบ่
นอนลืม
แย่
นอนลืมข้าว
ก็เลยว่าเอางานไกลก่อนงานไกลไว้มืออื่น
ดีบ่ดี
ลืมข่าวเนาะนึกว่าเล่นเที่ยวเดียว
พัก
อืม
พักกันนอนดึกไปสิเลยนอนดึกซุมื้อเลย
เมื่อคืนพาน้องเล่นน้ำตอนสี่ทุ่มครับ โตนน้ำเขาจับโยนลงน้ำ
เพิ่งพาผมมาเนาะคิดแล้วคิดอีกสิเล่นบ่เพิ่นว่าดิ
มันก็ม่วนเดะล่ะ
ผลสุดท้ายถึงจับอยู่
ลมดีดีบ่ชอบ บักเล่อบักเล่อมันนอนบ่ได้ตั่วเมื่อคืน
มันเป็นขิง
หลังมันมีแต่แผลเลย
โอ้ หมดก็สิบ่คือกันแล้วบ่
บักฮิงมันว่า น้องแคทน่ะถีบหำผมนะ <laughs> ผมจุกเลย เสื้อผมก็ขาดพะนะบักฮิง อู้แรงเยอะชิบหายเลยเพิ่นว่า ถีบหำผมนะพี่เพิ่นว่า ผมอยู่ไม่ได้เลยพี่เพิ่นว่า
จุกจุกมาก
ผมอยากเจ็บเลยเพิ่นว่า
ผมอยากกิน
เสื้อผมก็ขาดเพิ่นว่า คนอะไรแรงเยอะชิบหายเพิ่นว่า เงียบแล้ว มันรู้บ่ว่าเรามา รู้มันก็เบิ่งกล้องมันน่ะเออพี่น้องมันมีกล้องนะครับ
คือเตะไปบ่แม่นทางเมาเลย
แก แกบ่ได้เมานะแกจุก แกว่าแกอยู่บ่เป็นแกว่า อู้ถีบหำผมแรงชิบหายเลยพี่ ถีบเลยเนี่ย ไอ้ยิงจะเอาน้องแคทลงน้ำเอาลงไม่ได้โดนถีบ
พี่ก็ใส่เสื้อว่าสิไปเล่นน้ำนี่
เล่นไส
พูดเลย
โอ้
เขานัดกันเล่นน้ำในมื้ออื่นนี่
เล่นอยู่ไส
มึงแรงว่าสิไปบัดนี้ไอ้ดมมาคำโพด
ฮะ
เล่นอยู่ไส
ก็เล่นอยู่สระนั่นนี่
ไอ้สาเลยก็ซื้อเสื้อมาให้นั่นดิ
กะ
ไปเล่นมื้ออื่น
ไอ้มดก็เลยเห็นบ่ไอ้มดก็ซื้อเสื้อเขียวเด้เสื้อหมากกะแลง
ซื้อมาให้เบิดทุกคนนั่นล่ะ
กับซิ้นจ๋าก็ซื้อ มื้ออื่นว่าสิพากันนัดเล่นน้ำสระ
มื้อน้องแรงหลายเที่ยวอยู่มั้ง
คุณครูก็สิไป
มื้ออื่นแรงได้เที่ยว
สอง
หมดมื้อคือเก่า
มื้อคือเก่า
นอกจากวันอาทิตย์
อาทิตย์วันหยัง
เอามี มีงานก็เฮ็ดไป
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้าโอ้ยวันที่นู่น
นี่กำลังวันอันนี้เอง
วันที่สองนะ
สิไปงานหมั้นน้องนุ่นบ่นี่รึเขาชวนจั่งไป
ยัง
ให้เขาชวนก่อนบ่
ให้เขาชวนแล้วเนาะ
ให้เขาชวนก่อน
บ่ชวนสิไปเฮ็ดหยัง
เอ้า เราก็ไปตอดล่ะเนาะ กินร้อยซอยซาวล่ะเนาะ มันจะไปตอดบ่ ไปบ้านน้องนุ่นนี่มีแต่จุมีแต่งัวเดะ ไปบ้านนายฮ้อย เอ้า ปอบมันบ่ลงมาอีหลีวะ
มันต้องมีเสียงรถบ่
ก็ตอนนี้ที่อยู่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่ได้ครับ สรุปว่ายังไม่ได้ ยังไม่มั่นคง ยังไม่ชัวร์นะครับ ถ้าจะอยู่ตรงบ้านที่ผมรีวิวเมื่อตอนบ่าย ตอนเย็น ตอนเที่ยง มันก็
กระเทินกระเทิน กระเทินเนาะ
ท่าของกันอยู่บ่โทรหาก็บ่รับ
อาบน้ำ
เฮ้ย อาบน้ำพร้อมกัน อาบน้ำนำกันเลยนะ ฮะ อาบน้ำนำกันเลยนะ
โอ้ โอ้เขาอยู่ทางล่าง
กูว่าแม่น อั่น ได้หยังกินเทิงเทิงวะ เห็นได้ยินเสียงป๊อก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 ดอกว่า
อาบน้ำ
แม่นบ่ กูว่ามันเฮ็ดกับข้าวเนาะ
มาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วมันกำลังตื่นสาย
ฮะ นี่แหละ
เอออยู่ข้างหลังจำบาทกันได้อีก
<laughs> เอากล้องคือบ่ทันได้เปิดเนาะ
มันมีเสียง
เอาใหม่เอาใหม่
กับแก่ตกใจ
โอ้ย เอาซองผ้าป่ามาให้ คิดบ่ โอ้ อันมีเฮ็ดบุญไม้กางเขนนำ อัน มีหาเงินซื้อไม้มาถังซัมจั๋งนำนี่ สีกันอยู่บ่ ฮึ ไทบ้านมาเยี่ยมบ่ฮู้เบิดเลย
บอกมันกล่องเลยวะ
เอาก็ได้แหล้วเนาะ
จริง
มันก็มีเสียงเบิดเดะล่ะ
เฮาพอติดอยู่บ้านเฮา บ่ทันได้ติดจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเงิน
แต่ว่าสิว่าสิ
ติดยามใดก็เงินเบิดแล้วล่ะ
แคทไป อั่น ลกขิงไคมาเด้อ เคยบ่ ลกขิงไคมาเด้อ ลกขิงไคมา
คือหยัง
ใบขิงไครู้จักบ่ หึเคยเห็นไก่ตีบ่ เวลาไก่ตีมันตีกันดังๆน่ะเขาเอาไอ้ขิงไคมามัดหัวเข่ามัน
มาให้บักเลย
มามัดให้บักลือ มันนำกันหลาย มันลงมาก็สิบ่ใส่เสื้อตามสูตรอีก มื้อนี้นอนนี่บ่นี่
ออกไปแรงงาน
เรียนงานก็แปดโมงส่ำเก่าหั้นแหล้วไปก็ไปนอนลืมคือเก่าหั้นแหล้ว
บ่ลืม
บ่ลืม
เพราะว่ามื้ออื่นสองเที่ยว
เสียงยางลงมาแล้ว
บ่ลืม
แหน่มึงย่าง เรือนพังแล้วน้อ มาลุ้นกันพี่น้อง ไทแขกมาเยี่ยมโทรศัพท์มันบ่รับ
ไปห้องน้ำน้ำน้ำกันโทรมาเนาะมันก็บ่รับ
อะก็อาบนำกันเนาะ อื้อ
ทุลังเห็นกันยังวะพี่เรียน
ไอ้มดไอ้มดเพิ่นยังว่า นมมันใหญ่กว่านมหนูอีกแหม <laughs> มันว่าบักหลือนมใหญ่ โอ้ยถ้ามันใส่เสื้อในนี่เป็นร่องดีเลยนะ อืมเอ้ามันคือบ่แก้เสื้อ มึงเล่นในห้องน้ำเลยนะ
ฮะ
เล่นในห้องน้ำเลยนะ ฮะ
อิหยังกันนะ
มึงเล่นในห้องน้ำเลยนะ
เรียนนี่ยัง
ฮะ
กูได้ยินเสียงปักปักปัก
ปักปักนี่ได้น้ำ
ได้น้ำ มดก็กำลังใส่เสื้อในอยู่
โอ้ หลังเหรอ
อิหยัง
หลัง
มึงเฮ็ดหยัง
เอาหลัง
เดี๋ยวก่อน
แค่แค่กำลังให้สับเปลือนะแก
ไอ้หลังมีแผลบ่
มีหยังหรอ ซื้อแนวอันวัดอันล่มมากเลย ยี่สิบบาท
มาแต่ สิมาอาศัยน้ำอาบจากมือหนึ่ง เจ้าอาวาสเนาะเจ้าอาวาสอยู่นี่ เอ้าเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนครับเหนียวเบิดมื้อนี่ครับ นอนก็ไปนอนลวง นอนลืมเที่ยว
คือว่านอนลืม